สูตรเอ่อหลักเซ็นเซอร์และเทคโนโลยีการเชื่อมต่อสำหรับการประยุกต์ใช้ในสังคมดิจิทัล
อันนี้เริ่มเข้าเข้าสู่ไอทีแล้วเนี่ย
ใช่เราเราจะพิธีกรก็จะเริ่มงงแล้วค่ะว่า
งง
เอ๊ะมันเกี่ยวกับอะไรดิจิทัลเซนเซอร์
เอ๊ะอะไรเอ่ยดิจิตอล
หรือ
เซนเซอร์
เซนเซอร์
เออ
นะคะมันเกี่ยวกับอะไรแบบ
อะไรนะ
ดิจิทัลอะไรเดี๋ยวเราจะมารู้ข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรนี้กันว่ามันเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วมันมีจุดเด่นอะไร
อ่าจุดเด่นอะไรอ่ะเดี๋ยวถามตรงนี้ก่อนคุณเอกคุณคิดว่าหลักสูตรนี้เรียนเกี่ยวกับอะไร
นะคะ
เราถามแบบคนโง่ถามคนโง่อะอ่ะถามกันอย่างนี้ก่อน อันนี้พูดจริงๆเลย เดาๆดู
เซนเซอร์อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
มันเกี่ยวกับเลเซอร์หน้าไหมอ่ะ
ไม่เกี่ยวศัลยกรรมนะเนี่ย
มันมันน่าเกี่ยวกับไอทีแหละ
เออ
นี่ไงเอามาประยุกต์ใช้กับสังคมในดิจิทัล
อันนี้อันนี้คิดเองนะว่ามันน่าจะเป็นการสื่อสารผ่านเซ็นเซอร์หรือเปล่าวะ
เออนี่ไง
เออหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไง เด็กๆทุกคนจะงงเหมือนเราว่าเอ๊ะ
เออ
มันเรียนเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ใช่
แล้วเราอยากรู้ว่าเราอยากรู้
ไม่เราอยากแสดงความโง่กว่านี้เนาะเราเราเราเรียก
เออใช่
<laughs>
เราเรียนเชิญอาจารย์มาดีกว่านะคะในส่วนของหลักสูตรนี้นะคะจะได้รับเกียรติจากอาจารย์นิยม
ครับมา
นะคะอาจารย์นิยมนะคะ
มาแล้ว
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ เมื่อกี้เราสองคนก็เดากันมั่วๆนะฮะ
อืมอาจารย์อย่าด่าพวกหนูนะอย่าว่าว่าคือหนูไม่รู้จริง
ใช่ ไม่รู้จริงๆ ให้อาจารย์เฉลยดีกว่าฮะว่าหลักสูตรนี้มันไปทำอะไร
ๆมันเป็นมันเกี่ยวกับอะไร
มันเกี่ยวกับอะไร
ก็ที่จริงที่พูดมาตะกี้ก็เกือบถูก
นั่นไง
เลเซอร์หน้าไง
เลเซอร์หน้ามันต้องเกี่ยว
อันนั้นอันนั้นมันอันนั้นมันได้เกือบครับอันนั้นผิด
แล้วนั่นผิดใช่ไหมใช่ไหมผิด
ก่อนอื่นก็อาจจะต้องรู้จักเซ็นเซอร์ครับอ่าอย่างเช่น เราจะวัดอุณหภูมิอ่ะเราต้องใช้อะไรวะ
เซนเซอร์ วัดอุณหภูมิ
อุณหภูมิ
เทอร์โมมิเตอร์ไง
โอ้โหได้ไปสิบคะแนนเลยครับ
ประหลอด
แน่เห็นไหม
อ่าประหลอดก็ได้ครับประหลอดอยู่ในถุง
หนึ่งไง
เนี่ยสมมติว่าเราอยากรู้ว่าตรงนี้สว่างหรือไม่สว่าง เรา
เราเปิดสวิตช์ค่ะอาจารย์
เปิดไฟปิดไฟ
<laughs> อันนั้นคือสวิตช์นะครับแสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มาบอกให้เราว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันสว่างหรือมันมืดอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราเรียกว่าตรงนี้ว่าเซ็นเซอร์
อ่ะอ่ะอ่ะ อืม
อ๋อ
ใช่ไหมครับออกมา อันนี้คำว่าหลักเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยหมายว่าเราก็ต้องเรียนรู้การทำงานของมัน อันนี้น่ามันจะเป็นเชิงความเข้าใจละเป็นองค์ความรู้ที่จะติดตัวกับผู้เรียนละว่าที่ถ้าเกิดเราต้องการวัดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวแปรอะไรวัดอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
อย่างเช่น
อืม
เราอยากรู้ว่าเฮ้ยน้ำตรงนี้เป็นน้ำดีหรือน้ำเสีย เราจะทำยังไงเห็นไหมเราก็ต้องมีเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับออกมา อันนี้หลักการก็คือแบบนี้เราก็ต้องเรียนก่อนว่าหลักเซ็นเซอร์ตรงนี้คืออะไรใช่ไหมออกมา แต่เบิร์นว่ามันก็จะต้องมีการ ดูนะครับ อย่างเช่นผมถามว่าตอนนี้บ้านน้องเอกเอกคนไหน
น้องเอกคนนี้ค่ะน้องเอกคนนี้
เอกคนนี้เอกคนนี้ใช่ไหมครับ บ้านน้องเอกคนนี้ตอนนี้ไฟดับหรือเปิดไฟทิ้งไว้ครับ
โดนตัดไฟไปแล้วค่ะ
โดนตัดไฟไปแล้วนะครับ
<laughs> ไม่จ่ายเงิน
รัฐบาลไม่ช่วยต่อ
นี่ครับตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
อุณหภูมิ
ไม่รู้ใช่ไหมครับใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้เราอาจจะว่าเราต้องเสียเวลาขับรถกลับไปใช่ไหมเพื่อไปวัด
ไม่รู้ ค่ะ
แล้วก็ไปวัด
อุณหภูมิแต่สมัยนี้ไม่ต้องแล้วใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีเทคโนโลยีใช่ไหมครับออกมาที่มันสามารถวัดให้เราแล้วก็ส่งข้อมูลมาหาเราโดยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ อื มค่ะ
อันนี้ก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นหลักสูตรที่ว่านะครับว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็เราก็จะเรียนรู้ว่ามันจะส่งสัญญาณกันยังไง เราจะเก็บข้อมูลมันได้ยังไงนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตรงเนี้ยโอ้มันก็จะไปแก้ปัญหาอะไรได้หลาย ๆ อย่าง
อ๋อก็มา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 
มา
support ตรงนี้ได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนของจุดเด่นของหลักสูตรตรงเนี้ยค่ะคือมันมันมีจุดเด่นอะไรอะคะอาจารย์
ตอนนี้นะครับก็ถ้าพูดถึงเอาในปัจจุบันนะครับการเรียนนะครับผมว่ามันต้องเปลี่ยนรูปแบบการเรียนรู้แล้วครับออกมาเพราะว่าผู้เรียนเนี่ยต้องการอะไรที่มันรวดเร็วนะครับมา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรียนปุ๊บต้องได้อะไรติดไม้ติดมือไปเลยครับไม่ต้องมาอืยากเรียนนี้ต้องโอ้ต้องไปสอบเข้าต้องไปอะไรมันหลายอย่างครับออกมาเพราะนั้นไอ้หลักสูตรระยะสั้นตรงนี้เราออกแบบให้ว่าสามสิบสามชั่วโมงเนี่ยเรียนเสร็จเราจะได้อะไรเลยนะครับเห็นไหมอันนี้จุดเด่นใช่ไหมครับออกมา
อ ม ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันก็จะสอดคล้องกันก็คือความคุ้มค่าครับออกมา
อืม
เพราะว่าผมเข้าใจว่าผู้เรียนเนี่ยต้องมีเวลาไปทำอย่างอื่นน่ะก็คืออยากจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จโดยใช้เวลาให้น้อยที่สุด เพื่อจะได้เอาเวลาอื่นไปทำเนี่ยออกมาเพราะนั้นถ้าเกิดมาเรียนตรงนี้ปุ๊บก็ใช้เวลาสามสิบสามชั่วโมงปุ๊บก็ได้สมบัติตรงนั้นกลับไปเลยเงี้ยออกมา
หลักสูตรนี้เรียนกี่เดือนคะอาจารย์
เรียนสามสิบสามชั่วโมงห้าวันครับ
ห้าวัน
ห้าวัน
ห้าห้าวันจบแล้วเหรอคะ
จบแล้วครับห้าวันนี้ทำเหมือนที่พูดตะกี้ได้เลยครับ
โอ้
อยากเรียนนะครับ
คุณเร็วมากเลย
หนูเริ่มเรียนวันนี้เลยได้ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเราเริ่มเรียนวันที่สิบเจ็ดครับรุ่นแรก
อ๋อเริ่มเรียนวันนี้เลย
อย่าแกล้งตัวเองคุณเอกอืม
เอออย่าแกล้งตัวเองอ่าก็ใช้ระยะเวลาห้าวันก็จบหลักสูตรแล้ว
อืม
นะครับเออมันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงเอ่ยถ้าเรียน
เออเอาไป
ได้
หลักสูตรเนี้ยค่ะอาจารย์
ได้ครับอันนี้อันนี้มันเหมือนกับเป็นจุดจุดเริ่มละเพราะว่าผู้เรียนเนี่ยจะรู้ว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้ละออกมา ปัจจุบันเนี่ยเอกอาจจะเคยได้ยินคำว่าพวก smart farm ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
smart
อ่าอ่าอ่า
ใช่
home เนี่ยครับ
อ่าอ่าอ่าใช่
โอ้ smart อะไรเต็มไปหมดแล้วครับ วัดอะไรอุณหภูมิร่างกายการวิ่งอย่างเงี้ย
อุณหภูมิร่างกาย
แต่ว่า smart heart นั่นไม่ใช่เนาะเออ
อ๋อ smart
ไม่ใช่นั่นเธอกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือตัวนี้แหละครับ ก็คือถ้าเกิดเรามีเทคโนโลยีตรงนี้ผู้เรียนมีเทคโนโลยีตรงนี้สามารถเอาเทคโนโลยีนี้ไปประยุกต์ใช้
อ
ทำอะไรสักอย่างได้ครับมา
ื ม
แบบที่บ้านอาจจะมีฟาร์มอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหมก็เอา
ใช่เคยเคยเห็นเคยเห็นเหมือนจะเป็นอาจารย์หรือเปล่าคะที่ไปทำ
อุปกรณ์ตรงเนี้ยไปช่วยเนี่ยออกมา
เอ่อเครื่องวัดอุณหภูมิในไร่
โอ้อันนั้นครับตัวอันนั้นคือ
ใช่ไหมฮะที่ที่เขาที่เขาจะวัด
ครับที่เป็นข้าวหอมนกยูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เขาจะวัดอุณหภูมิว่าตอนเนี้ยร้อนเท่าไหร่หรืออะไรฝนตกอะไรอย่างงี้เออ
อุณหภูมิเท่าไหร่
ครับผม
ใช่แล้วเขาก็จะแจ้งแจ้งเข้ามาในโทรศัพท์ของเราอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คือคณะวิทย์เขาทำมานานมากเลยนะ
ครับผม
เหรอ
ใช่
คุณเคยไปกับเขา
เคยไปดูเคยไปดูตอนนั้นไปดูข้าวข้าวหอมมะลิ
อ๋อ เขาหอมมะลิ
ครับอันนั้นเป็นครับเป็น
ใช่ ข้าวหอมนกยูง
สมาร์ท
แล้ว
อืม
ฟาร์มครับ
แล้วถามนิดนึงค่ะอย่างอย่างที่ เอกฟังมาเนี่ยคือพื้นฐานเด็กที่จะเรียนหลักสูตรเนี่ย มันต้องมีพื้นฐานแบบวิทย์คณิตหรือว่า
ใช่ฮะหรือว่าจบวิศวะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่ะใช่เราดูแบบเหมือนกับเอ๊ะ
ไม่ใช่ครับผม
มันเป็นเฉพาะด้านมากเลยหรือว่าต้องจบไอทีหรือว่าต้องจบอะไร
ไม่ไม่ต้องครับเพราะว่า
ไม่ต้องเราปูพื้นฐาน
หลักสูตรนี้ผมออกแบบไว้เพื่อให้
ทุก
เด็กมัธยมครับมัธยมปลาย
อื
อื
สามารถเรียนเพราะว่าจะ
ม
ม
ได้มาเรียนต่อเนื่องในมหาลัยได้แบบ มีประสิทธิภาพออกมาคือ
งั้นเราก็เรียนได้
ครับได้
เห็นไหม คือไม่ต้องมีพื้นฐานไม่ต้องมีพื้นฐานด้านนี้ก็สามารถเรียนได้ใช่ไหมฮะ
พื้นฐานมาเรียนในตรงนี้นะครับออกมาครับ ใช่ครับก็มีพื้นฐานเกี่ยวกับคอมด้วยนะครับก็คือเปิดคอม
คอมนี่ไงเทคโนโลยี
ใช่
ก็มี
อย่างเงี้ย
ใช่
การใช้โน้ตบุ๊กประมาณนั้นครับ
อืม
อันนั้นไม่น่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับเด็กสมัยนี้นะครับ
อืมก็สามารถจะเรียนได้
ใช่ฮะ
มา
โอ้ ก็โอเคเลยนะสำหรับอย่างที่เราบอกไปแหละตอนแรกเราเราไม่รู้เลยว่าเอ๊ะหลักสูตรนี้มันจะเรียนอะไรพออาจารย์อาจารย์เอ่อพูดมาเนี่ยอ่ะเริ่มรู้แล้วแหละ
ใช่ไม่รู้เลยมันคืออะไร ใช่
นะคะน้องๆที่สนใจก็สามารถที่จะ สอบถามได้เหมือนกันนะคะเม้นมาได้เลยอ่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์เนี่ยฝากถึงน้องๆที่สนใจในในส่วนของหลักสูตรนี้ว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
อืม
อืมก็คือหลักสูตรนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งก็คือเราเรียนแบบลงมือปฏิบัติจริงเลยนะครับออกมา
อืมเน้นปฏิบัติ
ครับก็คือเราจะมีอุปกรณ์ให้นะครับอุปกรณ์พวกเซ็นเซอร์อะไรให้
อืม
ค่ะ
ต่อให้ได้ตามที่ ตามหลักสูตรอ่ะเขามีจะมีมาตรฐานว่าที่เราสามารถทำตรงไหนได้บ้างเนี่ยออกมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้โอ้โหก็ มาเรียนได้เลยใช่ไหมครับออกมา รุ่นที่หนึ่งเนี่ยก็จะเปิด รับสมัครน่าจะหมดเขตวันที่สิบ สิบนี้ครับสิบหรือวันจันทร์ที่ถึงนี้ครับออกมาแต่
สิบสิงหา
สิบสิงหานี้
เราจะเริ่มเรียนวันที่สิบเจ็ด
อ๋อหลักสูตรนี้เพิ่งจะเปิดในหลักสูตร
ถึงยี่สิบเอ็ด ครับผมอันนี้รุ่นที่หนึ่งครับมา
ถึงวันที่สิบนี่รุ่นที่หนึ่งแต่เมื่อกี้หลักสูตรเมื่อกี้ไปละหนึ่งรุ่น
ปิดละใช่
ครับ
เนาะ
เหลือเวลาอีกสามวันถ้าเกิดคนไหนที่สนใจในหลักสูตรนี้เนาะสามารถสมัคร
โอ้ สามวัน
ได้ครับ
เข้ามาได้ถึงวันที่อะไรนะ
ใช่ติดต่อมาทางคณะได้เลย
ถึงวันที่สิบครับ
วันที่สิบนะครับ
นะคะติดต่อมาทางคณะของวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ
ใช่
โอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เอ่อ
อาจารย์นิยมครับขอบพระคุณมาก
อาจารย์นิยมมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเด็กๆเดี๋ยวน้องๆมีข้อสงสัยอะไรฝากไว้นะคะเดี๋ยวให้อาจารย์มาตอบหรือว่าพี่ๆบุคลากรเจ้าหน้าที่ตอบให้นะคะ
อืม ใช่
ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมาก
ครับ
นะคะ
เลยคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ับ
มากคร
ครับ
เห็นไหมคุณตั้ม
เราเดาถูก
เราก็มั่วๆกันไปได้แหละ
ถูกเรามาถูกทาง
อืม
เราบอกว่ามันเป็นการสื่อสารผ่านเซ็นเซอร์ไง
นั่นไง
แหมเห็นไหม
เลเซอร์ไม่ใช่เป็นเซนเซอร์
เลเซอร์ไม่ใช่ ใช่
นะก็ถือว่าเป็นหลักสูตรหลักสูตรสองแล้วแหละหลักสูตรที่สองในวันนี้นะคะถือว่าเป็นหลักสูตรที่ง่าย
อืม คือฟัง ฟังมาทั้งสองหลักสูตรคือน่าสนใจทั้งสองหลักสูตรจริงๆนะ
ใช่
คือโดยเฉพาะหลักสูตรที่สองเนี่ยไม่ต้องมีพื้นฐานด้านนี้ก็สามารถเรียนได้ขอแค่เก่งใช้เทคโนโลยีเป็นก็พอ
อืม เออนิดนึงเนาะต้องอย่างน้อยต้องใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีได้นะคะ
อืม ใช่ เอออย่างอย่างคุณเอกก็คือเขาถามว่าคุณทำอะไรในคอมพิวเตอร์ได้บ้างคุณเอกก็บอกเปิด Word ได้แต่พิมพ์ไม่เป็นอย่างนี้
เปิด Word ถอดปลั๊กออกอ่ะเสียบไม่ได้ละ
เสียบ แต่ว่าถ้าเกิดใส่รหัสคอมไว้จำไม่ได้
จำไม่ได้ตอนนี้จำไม่ได้จริงๆคือขอไปสิบรอบดังนั้นหลักสูตรนี้ตอบโจทย์เราไหม
เนาะจำไม่ได้เออ ไม่ตอบไม่ตอบเนาะ
เนาะเดี๋ยวเราไปดูแต่น้องๆที่สนใจในหลักสูตรนี้นะถือว่าเป็นหลักสูตรที่
อืม
ในในความคิดพี่ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ดีเพราะว่ามันเกี่ยวกับดิจิตอล
ใช่
มันเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้
อืมอืม
ไอที เราเราสังเกตดูว่าแต่ละหลักสูตรที่ทั้งสองที่ผ่านมามันจะเกี่ยวกับชุมชน
ใช่
แล้วก็เอามาประยุกต์เอามาบูรณาการ
เออต่อยอดเข้าไปได้อีกนี่เดี๋ยว
เนาะ ใช่แล้ว
มันมีทั้งหมดห้าหลักสูตรเนาะ
อืม
ผ่านไปแล้วหลักสูตรที่หนึ่งคือการจัดการเชิงนิเวศเพื่อการท่องเที่ยวชุมชน
ค่ะ
หลักสูตรที่สองก็คือหลักเซ็นเซอร์และเทคโนหลักเซ็นเซอร์และเทคโนโลยีการเชื่อมต่อสำหรับการประยุกต์ใช้ในสังคมดิจิทัล
คลายลิ้น
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดครบห้าหลักสูตรเนี่ยเดี๋ยวจะถามคุณเอกอีกครั้งหนึ่งว่ามีหลักสูตรไหนบ้างที่คุณน่าสนใจที่คุณสนใจ
ฉันเล็งไว้แล้วแหละ
ใช่อันนี้ก็เล็งไว้หลักสูตรหนึ่ง
ฉันเล็งอาจารย์ไว้แล้ว <laughs> โอ้ไม่ใช่ฉันเล็งหลักสูตร
ไม่ หลักสูตร ไม่ให้ไม่ให้เล็งอาจารย์ผู้สอนเนาะโอเคนะ
อ่าอ่าโอเค โอเคหลักสูตรต่อไปค่ะ
อ่ะ
เป็นหลักสูตรที่ต้องใช้สมองเหรอ
หลักสูตร <laughs> คือทิ้งปากกาทันทีเลย
อ๋อคืออะไรอ่ะ
<laughs> พูดอย่างนี้คือบูลลี่กันเหรอเนี่ย
อ่ะ ไม่ก็ก็งงก็เราไม่รู้เป็นหลักสูตรที่
งงเออ
ชื่อว่าการประยุกต์ใช้สมองกล
สมองกลฝังตัว
ฝังตัวเพื่อสร้างนวัตกรรมทางการศึกษาโอ้
เพื่อ นวัตกรรมทางการศึกษา
my god
อ่ะ ถามกันเองเลยแบบเพื่อนถามเพื่อนพี่ถามน้องอย่างเงี้ยอ่ะคือเรียนอะไรวะถามอ่ะ
ใครเป็นพี่เธอ อืมใช่
เรียนอะไรคิดว่าเรียนอะไร
การประยุกต์ใช้สมอง ประยุกต์ ใช้สมองอีก
คืออะไรอ่ะ
ฝังไปในตัวอีกเหรอ คือมึงต้องจำอ่ะ
คือมันจะฝังมันจะฝังในตัวเราเหรอ
ต้องจำอ่ะ อืมต้องจำหลักสูตรนี้มันใช้จำหรือเปล่าสมองฝังเข้าไปในตัว
ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้คือเริ่มเบลอแล้วเนาะว่ามันเรียนเกี่ยวกับอะไร
อืม อ่ะ ถ้าเรางงเราก็ต้องหาผู้รู้สิคะเราจะมางมกันสองคนไม่ได้นะคะ
งงจริงงงจริง ใช่ เราจะเชิญอาจารย์อาจารย์เป็ด ไม่ใช่ภาษาอังกฤษสิอาจารย์ดัก <laughs> อาจารย์ดัก
อาจารย์ดัก อาจารย์น่ารักมากเลยอาจารย์ดักจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับในหลักสูตรนี้นะคะยังไงก็
ครับอะไร
ขอกราบเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไวยพจน์
ไวยพจน์งามสะอาดครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คร
สัวัสดีครับ
บโอ้ถือ
นี่ไง
นี้
ถือ
เห็นไหม
ผมมาพร้อม
มาเลย
รถแข่ง
รถแข่งไม่ใช่
อ่าของเล่นของเรานะครับ
ของเล่น
ของเล่น
น่าจะมีราคาอยู่เหมือนกันเนาะ
ว้าว
ครับผม ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับผม
ค่ะค่ะเซฮัลโหลด้วยนะคะ
ครับ
อาจารย์อาจารย์คะ ก่อนอื่นเลย
ให้อาจารย์เฉลยก่อนเมื่อกี้ที่เราถามกันสองคน
อืม ที่เอกกับตั้มงงเนี่ยมัน
เรียนเออ คืออะไรชื่อชื่อหลักสูตรคือการประยุกต์ใช้สมองกลฝังตัวเพื่อการสร้างนวัตกรรมการศึกษาคืออะไรฮะ
หลักสูตรนี้มันเกี่ยวกับอะไร
ครับคำว่าสมองกลนะครับอ่าสมองกลฝังตัวเนาะ อ่า ให้เรานึกถึงสมองเราครับผม
สมอง
สมองเรา
สมอง
มีไว้คิดใช่ไหมครับ
คิดครับใช่ฮะจำคิดจำ
อ่ามีไว้คิดตัดสินใจ
ครับ
จดจำใช่ไหมครับ
อ่า
ทีเนี้ยพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะเขาก็มีสมองของเขานะครับ
โทรศัพท์
อ่า
เพียงแต่ว่าสมองของเขาเนี่ยอ่าเป็นชิปคอมพิวเตอร์นะครับเป็น
อืม
อ่าเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
อ่าเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับผมได้ อ่าวิ่งขึ้นไปเอาสมองกลฝังตัวมาเป็นตัวอย่างหนึ่งอันนะครับ
นั่นไง
ถึงว่าหอบหอบนิดหน่อย
ทีนี้
ถึงว่าอาจารย์ดูหอบหอบ
<laughs> ถึงว่าหอบหอบนิดหน่อย
วิ่งวิ่งไปชั้นสี่เลยนะครับ
ยาดมค่ะอาจารย์ตรงนี้นะคะ
เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับสมองกลฝังตัวเนี่ยมันเล็กขนาดไหนใช่ไหมครับ อ่า
เท่าไหร่ฮะ
เล็กถึงขั้นใส่กระเป๋าผมได้นะครับ นี่ครับก็คือ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทั้งหมดนี่คือสมองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทั้งหมดนี่คืออ่าสมองกลฝังตัวที่อยู่ในแผงวงจรอันเดียว
สมอง
อ
ดังนั้นมันืสามารถที่จะ
ม
อ่าตรวจจับเซ็นเซอร์ได้นะครับเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ได้ จากนั้นมีจอแสดงผล แล้วมันสามารถที่จะ อ่าเชื่อมต่อกับมอเตอร์นะครับไปไปสั่งงานมอเตอร์อย่างเช่นอ่าอย่างหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีมอเตอร์นะครับดังนั้น บอร์ดตัวนี้ก็จะสั่งงานให้มอเตอร์หมุนเกิดการเคลื่อนที่นะครับจากนั้นมันก็จะมี สามารถเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยจะมีเซ็นเซอร์ตัวจับ เส้นนะครับก็คือให้หุ่นยนต์สามารถเดินตามเส้นได้นะครับ
อืม อุ้ยคล้ายๆกับรถรถยี่ห้อหนึ่งของดังๆต่างประเทศอะที่มันขับเคลื่อนอัตโนมัติอะ
ญี่ปุ่นเหรอ ของญี่ปุ่นเหรอ
มันใช้หลักการเดียวกันไหมฮะ
ถามว่าหลักการเดียวกันไหมคือเทคโนโลยีที่เป็น
คล้าย
smart เทคโนโลยีต่างๆนะครับ
ค่ะ
มีพื้นฐานมาจาก สมองกลฝังตัวทั้งนั้นเลยนะครับ
ๆแหมเราเก่งนะ
อ่าครับ <laughs> ถามถามว่าหลักสูตรนี้จะสอนเกี่ยวกับหุ่นยนต์และ เอ ไอ ไหมนะครับ คำตอบก็คือว่า ไม่ใช่หลักสูตรที่สอนหุ่นยนต์ เอ ไอ เต็มตัวนะครับ
อ
แต่ว่า
ื ม
เป็นปฐมบทที่จะนำเราไปสู่หุ่นยนต์และ เอ ไอ นะครับ
อืม
ดังนั้นผมเรียกว่า episode หนึ่งแล้วกันนะครับ นั้นถ้าถ้า episode หนึ่งได้รับความนิยมนะครับ ในอนาคตเราอาจจะเปิด ด้านหุ่นยนต์และ เอ ไอ เต็มตัวนะครับ
เออเห็นไหม
ว้าว
นะครับดังนั้นหลักสูตรเนี้ยเป็นก้าวแรกที่ที่จะนำไปสู่เทคโนโลยีหุ่นยนต์และ เอ ไอ นะครับดังนั้นนั้นผู้ผู้ที่สนใจด้านนั้นนะจำเป็นที่ต้อง
ครับ
ใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์ได้นะครับหรือว่าสมองกลฝังตัวได้
อ๋อ
นะครับถึงถึงจะไปสู่จุดนั้นได้นะครับ
โอ้ พิธีกรเริ่มแบบคิดแล้วแหละ
คือคือคือฟังแล้วคือแบบ มันคือภาพยนตร์มหากาพย์ที่เราต้องมาทำความรู้จักก่อนว่าสมองกลมันทำอะไรได้บ้างใช่ไหมฮะแล้วก็จากนั้นก็พอรู้จักแล้วปุ๊บก็อาจจะเอาไปต่อยอดว่ามันสามารถเอามาทำเป็นรถได้ไปทำเป็นหุ่นยนต์ได้ไปทำอะไรต่อได้อีกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม อ่าใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้น่าสนใจนะ
ดังนั้นนั้นหลักสูตรนี้ก็คืออ่าเป้าหมายอันสูงสุดเลยคือเราอยากให้ทุกคนอ่าโดยเฉพาะบุคลากรทางการศึกษานะครับอ่าตามตามชื่อหลักสูตรเราเลยเนาะเป็นนวัตกรรมทางการศึกษานะครับเพราะว่าอ่าณตอนนี้เราตื่นตัวเรื่องหุ่นยนต์และ เอ ไอ กันมากเลย
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ
อืม
แต่ถามว่ามีสักกี่คนที่มีความรู้ด้านนี้นะครับ
จริง
ซึ่งซึ่งมันเป็นอ่าเป็นเทคโนโลยีแบบอ่า
เสียงสั่นๆจริง
disruption นะครับมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็พัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับทุกวันนี้เราจะเห็นอ่าเทคโนโลยีด้านเนี้ยมันไปไวมากแล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆแล้วก็เทคโนโลยีที่เก่าๆก็จะถูกพูดง่ายคือถูกพับเก็บไว้นะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อืม
นั้น
เหมือนเหมือนกับในยุคที่เราเรียนอยู่มัธยมเราไม่รู้จักคำว่าสมาร์ทโฟนตอนนั้นเรารู้จักแค่มือถือปุ่มกดแต่พอจบมัธยมมาปุ๊บมือถือปุ่มกดมันหายไปมันกลายเป็นมือถือที่
ไว้ เริ่มหายไป
มีแต่หน้าจอใช่ไหม
ไม่มีปุ่มมีแต่หน้าจอ
โน โนเกียอะไรนั่นโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
เออน่ะคือมันหายไปคือเขาบอกว่าเทคโนโลยีมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเร็วมาก
ใช่
ครับ
ยุคนั้นก็คือถือว่าไอ้อย่างเช่นโทรศัพท์มันก็ฮิตกันอยู่นะไอ้ปุ่มกดอะอยู่ๆมันก็หายไป
เออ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 หายไป
เล่นเกมงูกันอยู่เลยครับตอนนี้
เห็นไหม
ใช่ฮะ
เอ้าอาจารย์เล่นใช่ไหมคะ
เห็นไหม
เอา
อาจารย์เล่นในเวลาเรียน
แสดงว่าเราเกิดในช่วงใกล้กันนะครับ
ยุคเดียวกันใช่ค่ะใช่ใช่นะ
ครับดังนั้นนะครับหลักสูตรเนี้ยก็จะเน้นที่การให้ความรู้เรื่องสมองกลฝังตัวนะครับเราก็จะสอนให้ทุกคนใช้เป็น
ครับ
จากนั้นเราก็จะให้ผู้เรียนเนี่ยคิดนวัตกรรมเลยนะครับเกี่ยวกับสื่อการสอน
โอ
นะครับเพราะเป้าหมายของเราคือเราอยากพัฒนาเด็กๆก่อน
้ ค่ะ
ใช่ไหมดังนั้นเราจะพัฒนาชาติด้วยหุ่นยนต์และ เอ ไอ เราต้องปลูกฝังตั้งแต่เยาว์วัยเลยนะครับ
อืมงั้นแปลว่า
ตอนอันนี้ ตอนนี้กำลังคิดตามคือว่าถ้าเกิดเราเอาสมองกลไปทำเกี่ยวกับการศึกษาเราจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ครับก็คืออ่าพัฒนาเป็นนวัตกรรมอย่างเช่นชุดอ่าทดลองเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่น
อ
อื
อาจจะ
ม
ม
มาวัดค่า G ใช่ไหมปกติอ่าเราทดลองเราอาจจะจดด้วยมือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับเราก็ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์แล้วก็ให้มันบันทึกแล้วก็
อ๋อเราก็ไม่ต้องจดเลย
ส่งข้อมูลมาเลยครับ
อืมงั้นหลักสูตรเนี่ยค่ะถามอีกนิดนึงหลักสูตรเนี่ยมันเหมาะกับเหมาะกับเขาเรียกว่าอะไรเหมาะกับใคร
เหมาะกับใคร
ใช่ใช่ครับจริง
อ่ะเหมาะกับเด็ก ต้อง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 มีมีคุณสมบัติไหมว่าหนูต้องจบ เหมือนที่เอกถามบ่อยๆสอบ
หลักสูตรนั้นหลักสูตรนี้มา
วิทย์คณิตมาดูจากที่อาจารย์พูดแล้วเนี่ยถ้าถ้าสมมติเราอ่ะเราเป็นเด็กภาษาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เราจบ
ถ้าเรามาเรียนเรียนหลักสูตรของอาจารย์เราจะ
ศิลป์สังคมมาอย่างเงี้ย
ตามทันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้อง
จริงๆแล้วนะครับเป้าหมายแรกของเราก็คืออ่าคุณครูและก็บุคลากรทางการศึกษานะครับจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มน้องๆอ่าโรงเรียนในมัธยมนะครับ
อื ม ค่ะ
แล้วก็กลุ่มนิสิตนักศึกษาในมหาลัยและและกระทั่งผู้ที่สนใจทั่วไปเลยนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
อ่า อ่าเราเรียกว่า maker นะครับ maker ก็คือผู้ที่มีไอเดียอ่าไอเดียอยากสร้างนวัตกรรมแต่บางที เรียนมาไม่ตรงสาย
อืมอืม
แต่มี ใจอะครับมีใจอยากสร้างนะอย่างนี้เราก็
ใจรัก
ค่ะ
เปิดกว้างนะครับเปิดกว้างเรียนได้ครับผม
ค่ะ อื
เราก็เราก็จะมีระบบการเรียนที่เรียกว่า
ม
เป็นระบบ Project Based Learning นะครับก็คือ
ครับ
มีโปรเจกต์มาก่อน จากนั้นก็
ค่ะ
ทำเรียนด้วยการทำโปรเจกต์นะครับมันจะเป็นการเรียนรู้ที่ ประสบความสำเร็จ
อืม
แบบหนึ่งนะครับ
เหมือนกับ เหมือนกับว่า ตั้งเป้าหมายไว้สมมุติว่าเราจะทำรถคันเนี้ย
ใช่ครับ อ่าสมมติใครจะสร้าง robot
คือเราก็ต้อง
โรบอท
เรียนตั้งแต่พื้นฐานขึ้นมาก่อนแล้วก็สุดท้ายถึงจะได้ robot ขึ้นมาหนึ่งตัวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อืม
ว้าว
คือ
ดังนั้น
ปกติการเรียนในชั้นเรียนปกติคือเราจะเรียนตั้งแต่พื้นฐานโดยเราไม่ไม่เข้าใจว่า สุดท้ายแล้วเราจะได้อะไรจากการเรียนอันนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือเรารู้ว่าเราจะได้อะไรจากการเรียนตั้งแต่แรกเลยโอ้น่าสนใจ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือคือเราจะให้ผู้เรียนเนี่ย คิดโปรเจกต์มาก่อนจากนั้นเราก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยอิเล็กทรอนิกส์ภาษา C การใช้งาน KidBright การใช้งาน Arduino นะครับแล้วก็ให้
อื ม
ให้ทำโปรเจกต์มาหนึ่งอันเลยนะครับ
อืมทำโปรเจกต์
หนึ่งอัน พอสำเร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถผ่านหลักสูตรนี้ได้นอกจากนั้นยังได้โปรเจกต์ที่สร้างขึ้นเนี่ยเอาไปใช้ต่อได้ด้วยนะครับ
ว้าว
ว้าว
นั้นเรา
คือได้ไปเลย
แล้ว ค่ะ
ใช่ครับก็คือผู้เรียน อ่าได้ไปใช้งานเลยครับผม
อืมแล้วดูจากหลักสูตรเนี้ยค่ะเป็นหลักสูตรที่เขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยดังนั้นเนี่ยผู้ผู้เรียนเนี่ยจะต้องจัดหาอุปกรณ์อะไรสำหรับการเรียนหลักสูตรนี้หรือว่าทางทางอาจารย์หลักสูตรเนี่ย
อ๋อครับ อืม
เตรียมให้
มีมีมีเตรียมให้เบื้องต้น
ใช่ครับ จริงๆแล้ว แผนแรกเราเนี่ยเราสร้างหลักสูตรแต่ก่อนโควิดมานะครับนั้นเราแผนแรกเราจะให้เรียนออฟไลน์โดยที่ผู้อาอาจารย์เนี่ยหาอุปกรณ์ไว้ให้เลยนะครับ
อืมค่ะ อ๋อ
เพียงแต่ว่าพออ่าสถานการณ์โควิดมาปุ๊บเราก็เลยเปลี่ยนเป็นเรียนแบบออนไลน์ดังนั้น
ออนไลน์ อ๋อ
เราต้องอ่ารบกวนผู้เรียนนะครับต้องจัดหาอุปกรณ์เอง
ต้องเตรียมตัว
นะครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อยเองราคาหลักร้อยเองนะครับ
อ๋อ
ก็คือแต่ก็ข้อดีก็คือว่าเมื่อเราลงทุนแล้วนะครับเราก็ได้อุปกรณ์พวกนี้ไปใช้งานต่อ นะครับซึ่ง
อืม
ซึ่งมันจะตรงวัตถุประสงค์ของเรามากกว่า คือเราอยากให้
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยทำนวัตกรรมและได้เอาไปใช้งานจริงนะครับใน ชีวิตประจำวันของทุกคนนะครับ
อ่า
ค่ะ
เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราจะทำน้ำพริกเราก็แม่แม่แม่เตรียมของไว้ให้หมด
อืม
เราก็ทำได้แค่นี้แต่เราไม่รู้ว่าต้องเลือกยังไงใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปลงมือตั้งแต่เลือกเลือกมาเองว่าพริกต้องใช้เม็ดที่
วัสดุ ใช่
อ่าครับ
เรียวสวยมะนาวต้องใช้มะนาวแป้นลูก
ใช่ครับ
มะนาวใช่มะนาวเอ็ก
กลมๆอย่างนี้
ครับผม
กี้อย่างเงี้ย
มันก็จะทำให้เรารู้จักอุปกรณ์ไปในตัว
ใช่ฮะ
อ๋
เลย
แล้วก็จะ
อ
เป็นผู้ที่เรียกว่าทำเองได้นะฮะคิดเองได้นะ
อืมเห็นไหม
นะ
งั้นถ้าเกิดจบมาให้ฉันไปไปซื้ออันเนี้ยแผงอันนี้ฉันก็ไปซื้อได้แต่ตอนนี้
ทฤษฎีปฏิบัติต้องได้
ใช่ครับ
ฉันไม่เรียนฉันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอย่างนี้ไง
อันนี้ไงต้องเรียนนะ
เออต้องเรียนไง
อะค่ะสุดท้ายอยากให้อาจารย์เอ่อฝากถึงน้องๆนะคะที่อยากเรียนหลักสูตรนี้
ใช่ครับ ครับผมผมก็เชิญชวน
นะคะ
ทุกท่านนะครับ สมัครเข้าเรียนหลักสูตรของเรานะครับหลักสูตรของเราอย่างที่กล่าวไป
ค่ะ
เน้น ทำจริงเรียนจริงได้ของไปใช้จริงนะครับก็
อืม
หมดเขตรับสมัครศุกร์หน้านะครับสิบสี่สิงหาคมนะครับแล้วก็เริ่มเรียน
ศุกร์วันศุกร์
สามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงสิบเจ็ดกันยายนนะครับเป็นเวลาสามอาทิตย์นะครับ
สามอาทิตย์
ก็เรียนเรียนด้วยระบบออนไลน์นะครับเรียนด้วยตนเองจากนั้นก็จะมีอาจารย์นะครับให้คำปรึกษาผ่านออนไลน์อย่างเช่นโปรแกรม Zoom อะไรอย่างเงี้ย
อ
อื
นั้นมั
ื
ม
นมันเป็นการทำโปรเจกต์แต่โปรเจกต์แบบออนไลน์ครับ
ม
โปรเจกต์
อุ๊ย
at home ละกันผมเรียกงี้ดีกว่า
อ่าอ่า Project at Home จริง
อัน นี้ง่ายๆคิดคิดคิดแทนเด็กวิทย์วะ <laughs> ถ้าเกิดเขาจะทำโปรเจกต์เขาก็มาเรียนอย่างนี้ได้แล้วแล้วก็ไปทำโปรเจกต์
ๆเออ ใช่นะ
ได้ครับ
ส่งอาจารย์ได้เลย
ได้ไง
ได้ครับ
เอ้ยได้เลยนะเนี่ย
ถึงบอกไงมันบูรณาการไง
เราเปิดกว้างครับเปิดกว้าง
โอเคค่ะวันนี้นะคะอ่ะ
ครับ ครับผม
สำหรับหลักสูตรนี้น้องๆอาจจะ เข้ามาช้าหรือว่ายังไม่เข้ามาสามารถมาดูย้อนหลังได้หรือว่าสามารถสอบถาม
อืม ใช่ใช่
ครับผมมีเรามีอ่าเรามีเพจของหลักสูตรนะครับเดี๋ยวจะแจ้งเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ข้อมูลในส่วนของหลักสูตรนี้ ค่ะ ได้ได้เลย
อ่าโอเคครับยังไงก็รอติดตามจากหน้าเพจที่ไลฟ์สดนี้นะครับของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
โอเคไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะอาจารย์
ครับผม
ครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับอาจารย์รัฐครับอันนี้อันนี้ให้เราใช่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
อ่าขอไป
ขอเอาไปเก็บ
ซ่อมแซมก่อน <laughs> ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะว้าว